สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพ้อกับขวัญเนาะมื้อนี้ขวัญสิมาอ่าแชร์ประสบการณ์ขวัญว่าขวัญมาเป็นเมียฝรั่งได้จั่งใดจ้ะ ว่าขวัญมาอยู่จุดๆนี้ได้จั่งใด จ้ะ ขวัญก็ก็สิเริ่มเล่าเนาะตั้งแต่แต่ย้อนกลับคืนไปได้ก็ตั้งแต่เอ่อเมื่อสิบเอ็ดปีปีที่แล้วหรือว่าสิบสองปีที่แล้วจ้ะ ตอนนั้น ขวัญก็โสดเนาะขวัญโสด จ้ะขวัญเอ่อมีแฟนไทย มีแฟนไทยแล้วขวัญก็โสดตอนนั้น ทีนี้ขวัญก็เลยเอ่อ เอ่อเบื่อเอ่อผู้บ่าวไทยก็เลยว่าเฮ้ยหาผู้บ่าวฝรั่งดีกว่าเบิ่งดู ลองแต่ว่าขวัญหาโดยโดยตัวเองจ้ะขวัญพยายามว่าเอ้ยขวัญหาโดยตัวเอง ส่วนมาเอ่อขวัญขวัญก็สิมีอ่าญาตินำนั่นล่ะญาติมีผู้บ่าวฝรั่งนำแต่ว่าขวัญก็เลยว่าเฮ้ย เอ่อลองเบิ่งว่าขวัญหาโดยตัวเองแล้วได้บ่เหมือนว่าเรา ตอนแรกไม่ได้คิดจะจะจริงจังหรือว่าอิหยังแค่ว่าเอ้ยเข้าไปหัดภาษาอังกฤษ จ้ะขวัญเข้าไปหัดภาษาอังกฤษ ทีนี้ขวัญก็เลยพิมพ์พิมพ์ใน Google เนาะขวัญก็เลยว่าลองพิมพ์ไปว่าเอ้ยหาแฟนฝรั่งว่ามันมีเว็บไซต์อิหยัง ทีนี้มันก็เอ่อขึ้นเว็บไซต์ของอ่า Thai Love Link ขึ้นมาสมัยนั้นเขาสิเอิ้นว่า Thai Love Link เนาะ แต่ว่าสมัยนี้เอ่อรู้สึกว่าอ่าเว็บไซต์เขาเขาจะเปลี่ยนเป็น ชื่ออื่นแล้วจ้ะชื่ออื่นแล้ว ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือ สมัยก่อนขวัญเว้าภาษาอังกฤษบ่ได้เลยเว้าบ่ได้เลย เว้าได้ Hello how are you that's it เว้าแบบเหมือนจบป หกมา Hi how are you I'm fine thank you and you ลุงสกอตหัวขวน ลุงสกอตหัวขวนนั่นคือเอ่อแรกๆของเฮาแม่นบ่ล่ะเออแต่ว่าขวัญก็บ่ได้ซีเรียสอีหยัง บ่ได้ซีเรียสถือว่าขวัญหัดภาษาอังกฤษไปในโตขวัญบ่ได้ขวัญบ่ได้ยากขวัญบ่ได้ซีเรียสว่าได้บ่ได้หรือว่าอีหยัง จ้ะ ทีนี้เอ่อขวัญก็ search เข้าไปมันก็อันขึ้นเอ่อเว็บไซต์ของ Thai Love Link ขึ้นมาเนาะขวัญก็สมัคร ขวัญก็สมัครเอ่อหมู่ๆปะๆไปเขียนไป ตอนนั้นก็จื่อบ่ได้หรอกเพราะว่าขวัญสิใช้เอ่อเอ่อ Talking Dict ใน Google อะนะแปลเอาจ้ะแปลเอาถือว่าเป็นผู้ซอยขวัญจ้ะอันนั้นคือผู้ซอยขวัญ ขวัญก็เขียนไป ที่นี่อันประวัติขวัญเนาะ เอ่อเหมือนเอ่อฝรั่งที่ขวัญมองหาตอนสมัยนั้นแม่นบ่จ้ะ พูดถึงแต่สมัยนี้ก็อยากย้อนไปได้ก็อยากมองหาเอ่อ เอ่อฝรั่งที่ว่าอายุอายุขวัญน่ะมักเว้าตลกกับลุงสกอตตลอด เพราะว่าเอ่อสมัยนั้นคือเอ่อขวัญก็อายุประมาณยี่ยี่สิบห้าเนาะขวัญยี่สิบห้า เอ่อ ขวัญก็เลยหาผู้บ่าวฝรั่งขวัญสิหาผู้บ่าวฝรั่งอ่าอายุสี่สิบถึงห้าสิบจ้ะ สี่สิบถึงห้าสิบเพราะว่าขวัญบ่บ่มักเด็กน้อยบ่มักเพราะว่าเอ่อฝรั่งเด็กน้อยเฮาถือว่าอ่าสี่สิบลงมานี่ถือว่ายังยังยังเด็กน้อยอ่ะ คือความคิดเขาบ่เป็นผู้ใหญ่เขายังยัง แต่ว่าส่วนส่วนน้อยที่เป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ส่วนมากเขาจะเป็นคล้ายๆอ่าเพย์บอยขวัญสิบ่มักจ้ะขวัญบ่มักขวัญสิมักอ่า สี่สิบถึงห้าสิบ ทีนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ลุงสกอตก็กลายกลายแล้วขวัญบอกลุงสกอตว่าระวังระวังตัวไว้เด้อเธอเธอ ขวัญมักเว้าเล่นกับลุงสกอตขวัญว่าเธออายุเธอกลายแล้วเด้เออเพราะว่าฉันมองหาอันผู้บ่าวอายุสี่สิบจนฮอดห้าสิบเธอเอ่อสิเข้าห้าสิบห้านะคือกลายแล้วเด้อระวังระวังตัวเด้อเฮ็ดตัวบ่ดีนะระวังเด้อ คนมักเว้าเล่นกับเรา แล้วก็เลยเอ่อสวนกลับกันขึ้นมาเอ่อเธอก็คือกันแล้วว่าซั่นดิเออเออกันละตลก ที่นี่ขวัญมองหาแม่นบ่เพราะว่าหนึ่งที่ว่าเป็นหยังขวัญคือหาอายุสี่สิบจนฮอดห้าสิบเพราะว่า ลางเทื่อเหมือนอ่าเฮา เฮามานี่ลางเทื่อน่ะเฮาก็อยากให้เป็นเอ่อฝรั่งที่เป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็เขา มีงานมีการคือขวัญขวัญมองอันดับแรกก็คือ เฮ็ดงานอิหยังมีงานเป็นหลักเป็นแหล่งบ่ แม่นบ่ คืออันนี้ความในความคิดเอ่อเอ่อของตัวขวัญเด้อจ้ะบางคนเขาก็คิดไปอีกมุม แหมุมอื่นอิหยังจั่งซี้จ้ะอันนี้คือขวัญมามามาแชร์ประสบการณ์ของขวัญจ้ะอืม เพราะว่าหลายคนก็หลายอ่าเอ่อ ความคิดเนาะอันนี้คือขวัญมาแชร์ของขวัญจ้ะ ขวัญก็มองว่าอ่าอายุสี่สิบนี่ก็คือมันต้องมีงานเป็นหลักเป็นฐานแล้วแล้วขวัญก็สิเบิ่งว่า เฮ้ยเอ่อเขาเฮ็ดงานมาจักปีแล้วงานที่เขาเฮ็ดนี่ ได้มาจักปีแล้วเราก็อ่าสามารถรู้ได้ว่าคนคนนี้เขามี มีเอ่อมีรากฐานที่มั่นคงจ้ะมีรากฐานที่มั่นคงเราสามารถ ฝากตัวเจ้าของไว้กับเขาได้จ้ะ คือขวัญขวัญมองมองมองจั่งซั้นจ้ะว่า นี่คือความคิดของขวัญ แล้วก็ความคิดที่สอง ที่ขวัญมองฝรั่งเนาะคือหนึ่ง เขามีลูกบ่ จ้ะเขามีลูกบ่เขายังยังมีลูกที่ต้องส่งเสียบ่จ้ะ เพราะว่าหนึ่งถ้าเขายังมีลูกอยู่ ลูกอายุ ส่ำใดอายุเท่าใดถ้าเป็นเด็กน้อยอยู่เพราะว่าเอ่อฝรั่งอยู่พี้น่ะ เวลาเขาเลิกกับเมียเขาสมมุติในกรณีที่ว่าฝรั่งมีเมียแม่นบ่จ้ะ เวลาเขามีเมียแล้วเขามีลูกนะเวลาเขาหย่ากันแล้วนะเขาต้องส่งเสียลูกเขาจนฮอดอายุสิบแปดปีจ้ะ คือว่าถือว่าเป็นหนี้อะฝรั่งถือถือถือว่านั่นเอิ้นเลยว่าเป็นหนี้เป็นหนี้ จน เป็นหนี้ธนาคารเลยอิหยังซี้นะต้องเอิ้นว่าเป็นหนี้จนจนจนลูกเจ้าของอายุสิบแปดปีถึงสิ เซาหมดหนี้แต่ว่าผู้ลางคนส่งเสียก็แล้วแต่ว่าเอ่อในเอ่อ ในเอ่อ เอ่อ เวลาเขาหย่ากันนะจ๊ะใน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 ข้อที่เขาตกลงกันนะว่าส่งเสียลูก ไปฮอดไสแต่ส่วนมากก็สิส่งส่งส่งลูกกันจนฮอด เอ่ออายุสิบแปดปีคือว่าจบ high school เนาะจ้ะ นี่ล่ะเพราะว่าเราต้องเบิ่งดีๆเด้อจ้ะถ้าสมสมมุติคนที่กำลังสิหา อ่าแฟนฝรั่งหรือว่าจั่งใด คือว่าเอ่ออันนี้ก็คือสิบอก ตัวเลือกหรือว่าจะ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 บอกนะอันนี้คือความคิดขวัญเด้อจ้ะคนอื่นอ่าก็แล้วแต่จ้ะแล้วแต่คืออันนี้คือมุมมองของขวัญเพราะว่าถ้าฝรั่งมีลูกนี่ก็คือฝรั่งยังยังยังผ่อนยังผ่อนคือผ่อนรถผ่อนบ้านคือผ่อนน่ะก็คือต้องมีรายจ่ายน่ะต้องผ่อนจ้ะต้องต้องรับผิดชอบเพราะว่ากฎหมายก็เป็นจั่งซั้นจ้ะกฎหมายก็เป็นจั่งซั้น แต่ว่ายัง ยังมีลูกเล็กๆเด็กแดงน่ะเอิ่ม ถ้ามีก็ บ่บ่ขวัญบ่เอาขวัญบ่เอาแต่ว่าตอนที่ขวัญพ้อลุงสก๊อตน่ะลุงสก๊อตเลา ตอนนั้นเลาส่งเสียลูกเลาอยู่เอ่อ เอ่อ คนเล็กคนหนึ่งตอนนั้นก็สิบสองลูกเลาก็สิบสองปีก็โอเคจ้ะคือว่าหนึ่งลุงสก๊อตเลาอายุโอเคผ่านสองหน้าที่การงานเลามั่นคงสาม เลามีลูกอยู่ก็แม่นอยู่แต่ว่าลูกเลายังบ่แม่นเด็กน้อยบ่แม่นขวบสองขวบจ้ะอันนี้ก็คือผ่านจ้ะผ่าน ขวัญก็อ่า ได้ ได้เว้ากับลุงสก๊อต แต่ว่าปกติน่ะขวัญก็ตอนแรกๆน่ะขวัญก็เบิ่งอายุก่อนล่ะเบิ่งอายุก่อนเบิ่งเบิ่งเบิ่งเว้าเว้าไปเบิ่งก่อนผู้ใดอยาก แชตไปผู้ใดแชตนำก็สิแชต ส่วนมากที่เห็นๆน่ะขวัญ say hi ไปน่ะ สิบคนน่ะ สิ say hi กลับมาคนเดียวจ้ะ ทีนี้มื้อนั้นถือว่าเป็นมื้ออ่าโชคดีของขวัญ ขวัญอ่า say hi กลับไป เห็นลุงสก๊อตนี่ล่ะขวัญเบิ่งอายุก่อนตอนแรกน่ะเบิ่งอายุก่อนจ้ะอายุปานแล้วก็สิมาเบิ่งอ่าหน้าที่การงานจ้ะ ตอนนั้นน่ะเบิ่งอายุไปผู้ใดอ่าระหว่างสี่สิบจนฮอดห้าสิบนี่เพราะว่าขวัญยังบอกภาษาอังกฤษบ่บ่เก่งแล้วก็อ่านยังบ่เก่งเนาะขวัญเอาอายุก่อนจ้ะเอาอายุก่อน ทีนี้พอขวัญอ่า say hi ไป ขวัญลุงสกอตก็เข้ามา say hi พอดีแล้วก็ hi กลับมา ขวัญก็เลยเข้าไปเบิ่งโปรไฟล์เลาเดะบัดนี้ ตอนแรกเอาเบิ่งอายุก่อนเนาะทีนี้ก็เลยไปรายละเอียด นิดนึง เบิ่งรายละเอียดนิดนึง อันที่สองก็คือ เบิ่งรูป เบิ่งรูปดูหน้าตาเป็นจั่งใดโอ้ย ตอนแรกก็เห็น ปุ่มปุ้ยจ้ะปุ่มปุ้ยเอ่อรูปโปรไฟล์เลากับรูปเอ่อเราถ่ายกับลูกสาวเราเราถ่ายกับลูกสาวเรา ทีนี้ขวัญก็ว่า เออโอเค ลองเว้าไปเบิ่งติเว้าแบบ เอ้าก็ถือว่าหัดภาษาจ้ะหัดภาษา ขวัญก็เว้านำเลาเว้านำเลาไป เว้านำเลาทีนี้เอ่อ เอ้ยเว้ากัน เอ้ยเราก็เว้าซุมื้อเด้ทีนี้น่ะ เว้าซุมื้อแต่ว่าขวัญน่ะ ตอนนั้นน่ะขวัญยังอ่านโปรไฟล์เลาบ่บ่เก่งขวัญบ่เก่งขวัญก็ถือว่า เอ้ย ถือว่าอันหัดภาษาก็แล้วกัน อืมหัดภาษาก็แล้วกัน พอที่นี่พอเอ่อ เอ่อเว้าเว้าไปเว้ามาก็เลยลืมเดะนี่ ลืมลืมลืมไปอ่านโปรไฟล์เลาต่อก็เลยเอิ่นเว้าไปสัพเพเหระก็เลยลืมอ่านโปรไฟล์เลาอืม แต่ย้อนกลับไปสมัยวังกี้ก็สงสัยแต่ว่าอ่านรู้เรื่องภาษาอังกฤษรู้เรื่องก็คงสิบ่ได้พ้อลุงสกอตหรอกเพราะว่าลุงสกอตตอนแรกเลาเลามาเมืองไทยน่ะ เลาบ่ได้ มาหาเมีย เลาแกว่ามามาหาลุงเลาซื่อๆเพราะลุงเลาอยู่เชียงใหม่ ลุงเลาอยู่เชียงใหม่เลามาหาลุงเลาเลาก็เลยอยากมาเที่ยวเอ่อเชียงใหม่หาหมู่เที่ยวซื่อๆบ่แม่นว่าหาผู้สาวเลาแกว่าแล้วเพราะว่าเลาไปเมืองไทยเทื่อแรกเลาก็เลยว่าเลาอยากหาแบบ เอ่อหมู่ผู้ชายหรือว่าแบบหาหาหมู่จ้ะเลาหาหมู่หมู่ผู้ชาย ทีนี้อั่นเลาว่าเอ่อหมู่ที่ว่าอยู่แถวเชียงใหม่จ้ะตอนนั้นเลาไป ไปเมืองไทยครั้งแรกเพราะว่าลุงเลาได้เมียอยู่เชียงใหม่ เดี๋ยวเลาก็เลยพาแม่เลาไปเชียงใหม่ไปหาลุงเลา จ้าไปหาลุงเลาเลาก็เลยว่าเฮ้ยเลาบ่อยาก อยู่กับเอ่อผู้เฒ่าอิหยังซี้นะเลาอยากไปทัวร์เชียงใหม่จ้ะเลาอยากไปทัวร์เชียงใหม่แต่ว่าตอนที่ขวัญบอกกับเลาน่ะขวัญว่าขวัญบ่ได้อยู่เชียงใหม่เดะขวัญว่าขวัญอยู่อุดรขวัญว่าตอนนั้นขวัญอยู่อุดรเนาะขวัญว่าถ้าจิมาอุดรก็มาขวัญสิพาอ่าไปเที่ยวอุดร เที่ยวหม้องใดล่ะ อุดรบ่ค่อยมีหม้องเที่ยวหลาย บ่มีหม้องเที่ยวหลายขวัญก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะตอนแรกนะขวัญว่าเอ้ยบ่มาดอกขวัญก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะขวัญว่าเออ เออมาบ่เออมาอุดรแต่เธอมาหามาอุดรเดี๋ยวฉันสิพาไปเที่ยว แต่ว่าส่วนมากร้อย ในความคิดขวัญนะขวัญว่าร้อยทั้งร้อยน่ะฝรั่งมันบ่มาดอก มันตั๋วซื่อดอกถัวแกว่าเว้าพอขำๆมันนะขวัญก็บอกไปจั่งซั้นล่ะขวัญก็เว้าไปจั่งซั้นว่าบ่มาดอกเออเพราะว่าเรามาเชียงใหม่เราสิมาอุดรอยู่บ่แต่ว่าขวัญทั้งเว้าไว้ว่าเฮ้ย เอ่อมามาอุดรเดี๋ยวฉันจะพาไปเที่ยว อืม เอ่อตอนนั้นก็เมื่อปี สองพันหกบ่สองพันหกจ้ะ เราก็เอ่อไปเมืองไทยครั้งแรกเราไปเมืองไทยครั้งแรกเราก็มาตอนสงกรานต์จ้ะ ทีนี้เราก็เลยว่าเฮ้ยเราเราจะมาหาขวัญอีหลีเราบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันจะไปหาเธอจริงๆนะ มาอุดรเออขวัญก็เลยบ่ได้ซีเรียสหยังเออมามามาก็แม่มาแม่เออเขาว่าจั่งซี้ขวัญว่ามามาก็มาเลย เออ คือว่าถ้ามาก็มา คือว่าเราบ่ได้ไปประมาณว่าเฮ้ยเอ่อเขาสิมาอีหลีบ่จั่งซี้ตอนแรกขวัญว่าเอ้ยตั๋วหรอกอืมขวัญก็รับปากไว้จั่งซั้นล่ะ แต่ว่าพอเรามาฮอดเมืองไทย พอเรามาฮอดเมืองไทยเราก็โทรมาโทรมาหาขวัญโอ้ยโทรมาแล้วนี่เว้าบ่ได้เดะบัดนี้เว้าก็บ่เป็นเดะจักสิเว้าจั่งใดดอก เอ่อก็เลยฟังฟังรู้คำสองคำนี่ล่ะประมาณว่าฉันสิมาหาเธอมื้อนี้นะแต่ว่าให้เราส่งข้อความมานะงั้นว่าเราบางเทื่อเราอ่านข้อความเราเข้าใจมากกว่าเอ่อเว้าแม่นบ่ล่ะลางเทื่อเว้าน่ะ ลางเทื่ออ่า คำพูดน่ะมันเข้าใจยากลางเทื่อน่ะเราเราเราบ่รู้เราบ่รู้ก็เลยเขียนเอาเราสามารถ เอาไปแปลได้ ทีนี้เราก็เลยว่าเออเดี๋ยวเราสิมาหาขวัญ อ่ามื้อนั้นมื้อนี้นะอิหยังซี้น่ะเราก็ว่าเออเราซื้อตั๋วแล้วนะขวัญว่าโอเคมา มาเดี๋ยวฉันสิไปรับเธออยู่สนามบินจ้ะเดี๋ยวขวัญสิไปรับเธออยู่สนามบิน โอเค เอ่อ เดี๋ยวขวัญก็สิจบเรื่องขวัญไว้ซัเอ่อส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวขวัญสิมาต่อ ต่อภาคสองจ้ะต่อภาคสองเดี๋ยวภาคแรกขวัญจบไว้ไว้ ส่ำนี้ก่อนว่าลุงสสก๊อตเอ่อซื้อตั๋วแล้วสิมาหาขวัญอยู่อุดร แต่หลังจากนั้นเป็นจั่งใดก็มาติดตามชมกันเด้อจ้ะว่าตอนต่อไป เอ่อ สิเป็นจั่งใดจ้ะ โอเคจั่งใดขวัญไปก่อนเนาะพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ บาย